สวีดัสกราบสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้ก็มาพบกับ johnny x นะครับผมทุกคนครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม อี พี นี้ผมจะ เลี้ยงสัตว์นะครับผม แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe กระดิ่งให้ผมนะผม และลิงก์นะผมผมจะทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ด้านล่างนะทุกคน โอเคตื่นขึ้นมาก็ชิวๆนะผม สัตว์ที่เราจะเลี้ยงนะผม ขออะไรที่มันจับมาได้ก็เอาก่อนละกัน อันนี้เป็นสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆนะทุกคน สวนหย่อมสวนหย่อมผมเอง โอเค การที่เราจะทำสวนสัตว์หรือเราจะทำ เอาสัตว์มาปลูกเนี่ยนะทุกคน เราต้องใช้ข้าวนะทุกคน เดี๋ยวผมจะใช้เป็นวิธีการต่อไปแล้วกัน โอเค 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 ก็ ที่จริงเราขุดหลุมเป็นอย่างนี้ก็ได้นะทุกคน แล้วก็ แค่ผลักสัตว์มันลงมานะ ผมอาจจะทำ ฟาร์มเลี้ยงสัตว์แบบนี้ดีกว่า ไม่ต้องหรูหรามากเว้ย ขอแค่ มันได้ก็พอ โอเค ฟาร์มสัตว์ผม น่าจะ เสร็จสมบูรณ์แบบ โอเค สวยงาม ใช้คำว่าสมบูรณ์แบบเลยกันทีเดียว มา เอาแกะหายไปไหนหมดอ่ะ ต่อไปเราจะไปหาแกะกันนะทุกคน แกะ จริงๆหาหมูก็ได้นะ เฮ้ยเราเจองัวนี่ครับผมเหยื่อมาแล้วเหยื่อมาเลย เหยื่อมาแล้วยูฮู งัว อ่ะ ที่จริงปกติงัวมันจะชอบข้าวนะทุกคน งัวกับแกะมันจะชอบข้าวมาละ โอเค โอ้ยซอมบี้ว่ายน้ำมา ไม่เกี่ยวอย่ายุ่งไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง คุณไม่เกี่ยวครับคุณซอมบี้คุณไม่เกี่ยวครับคุณออกไปเลยคุณออกไปเลยคุณซอมบี้คุณไม่เกี่ยวครับ มามานี่มานี่เดี๋ยวมา มานี่มานี่เพื่อนเพื่อนมานี่สิ มานี่สิคุณงัวนี่ครับผมได้ละได้ละได้คุณงัวมาละ แล้วเราก็จะล่อมัน คุณงัวครับกรุณา คุณกรุณาลงหลุมให้ผมหน่อย คุณงัวครับลงหลุมให้ผมหน่อยครับคุณงัว โอเค ตามแผน ได้แล้วครับผมหนึ่งตัว ชิวๆไปอะครับ โอเค ต่อไปผมจะทำเป็น ฟาร์มวัวต่อไปเป็น ฟาร์มแกะแล้วกันเอาไว้ตรงหน้าบ้านผมนี้เนี่ย เอออาจจะทำรั้วหน่อย ตรงนี้ผมว่าน่าจะทำรั้วนะทุกคน เฮ้ย ไม่มีปัญหา ได้งัวมาหนึ่งตัว แล้วก็ มืด กลับไปนอนก่อนแล้วกัน โอเค ผ่านไปอีกหนึ่งวัน นะครับ ได้งัวมาหนึ่งตัว ต่อหนึ่งวันก็ไม่เป็นไร เราค่อยๆเล่นกันนะทุกคนก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ แล้วก็ทำ เป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะตรงนี้ เอาผมเจอแกะ ผมเจอแกะ ผมเจอแกะอะครับ มานี่เลยที่รัก แกะจ๋า แกะจ๋า แกะมานี่จ้ะ เจอแกะมาสองตัวนะ ขอทำหลุมแล้วกัน เหมือนงัว ทำหลุมเหมือนงัว โอเค แกะอยู่ไหน สองตัวที่จอนจอง เจ้าแกะน้อยสองตัวนั้น มานี่ โอเค แกะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะ กับเกมนี้ แกะเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับผม ตามมา ปั๊บ ลงมาดิ ลงมาดิ โอเค สวย โอเค ไปครับ เสร็จสิ้น เฮ้ย มันจะป้าป้ากันไหม เอ่อ ให้อาหารมันได้ไงเนี่ย กรุณา เอาแล้ว ป้าป้า โอเค ก็วิธีการเลี้ยงแกะนะทุกคน ก็ให้อาหารมันด้วยข้าวนะทุกคน ผมก็เลยทำข้าวมาก่อนนี่ไงนะ เดี๋ยวเราจะไปขุดต้นไม้กันก่อนแล้วกัน เอ่อ ต้นไม้ที่ผมจะขุด อุ้ย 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 แกะ อุ้ย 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 แกะ อุ้ย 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 แกะ อุ้ย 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 แกะ โอ้โห สวนแกะมาอะไรเหี้ยว ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ ไม่ครับ ใครบอกว่ามันยาก อุ้ย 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 แกะ อุ้ย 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 แกะ อุ้ย แกะโคตรเยอะอ่ะ เฮ้ย สามตัว สี่ตัวละเว้ย เอาว่าสวนแกะผม มาแล้วสวนแกะ อ้าว จะไปเอาไอ้สามตัวนั้นก่อน คือมันไม่ตามผมมานี่ว่ะ มานี่ มานี่ จะกรูฉันมีข้าวนะ ฉันมีข้าวนะแกะ เห็นไหม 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 ผมมีข้าว โอเค ผมมีข้าว โอเค แกะน้อย ผมมีข้าวนะ ตามผมมาสิ ตามผมมาเลย โอ้โห กี่ตัวน่ะ สี่ตัวทุกคน เฮ้ย เฮ้ย อย่าละสายตัวอย่าละสายตา มานี่ มานี่ มานี่ฉันรู้ว่าแกชอบข้าวเจ้าแก มานี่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  เอาละทุกคน อยู่ไหน โอเค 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 ลงไปสิ ลงไปลงไปสองละ ลงไปสาม อีกตัวนึงดันอีกตัวนึงดัน ขออนุญาตดันแล้วกันโอเค ชึบ ใครจะกินอีกชึบ แกะมันรู้ได้ไงวะ เข้าไปแล้วผมหัวมันนี่ หัวมันนี่ ตามสูตรโอเคทุกคน อุ้ย อุ้ยซอมบี้เล็กซอมบี้เล็ก เฮ้ยมันถือเชือกมาซอมบี้เล็กมันถือเชือก ซอมบี้เล็กมันถือเชือกมา เฮ้ยแต่มันตีแรงอยู่นั่นอ่ะโอ้ย เอาไม้ตีเอาไม้ตี อุ้ยผมจะได้เชือกไหมเฮ้ยผมได้เชือกสองอันเฮ้ยงัวงัว มันไม่ใช่โครงการอะไรของเจ้างัวเจ้างัว ผมทุบไม้ก่อน เอ้ยโอเค ผมนึกว่ามันจะ ผมได้เชือกมานะผมจากซอมบี้เล็กซอมบี้น้อย ซอมบี้เด็กซอมบี้เด็กโอเคผมขอนอนก่อนแล้วกัน เหมือนได้นอนในป่าไผ่ <laughs> ป่าบงป่าอะไรอย่างไงอย่างนั้นเลยนะทุกคน โอเคสวย และตอนนี้เอ้างัวมันมาลงบ่อ สวย ผมขอกระดูกมันผมจะได้กระดูกมาจากซอมบี้ตัวนี้ เพราะ ไม่ดรอปกระดูกมานะ โอเค ต่อไปน่าจะเป็นฟาร์มหมูเฮ้ยโอ้โห มันแบบว่ามันมันเต็มใจให้ผมมากเลยนะน่ะ ต่อไปผมจะทำฟาร์มหมู ฟาร์มหมูว่า โอ้โหวันนี้ได้ทำฟาร์มแล้วก็ล้อมรั้วนะทุกคน ชิวๆไป โอเค ต่อไป เป็นหมูแล้วกัน โอ้โห ได้ฟาร์มหมูแน่นอนทุกคนเฮ้ยผมเจอแกะอีกแกะอะไรอ่ะเฮ้ย โอเคผมขอหมูก่อนแล้วกัน แกะเอาไว้ที่หลังนะเพื่อน หมูต้องมาก่อน เอหมูอุดอุด โอเคได้แล้วหนึ่ง ลากเลยนะทุกคน ไม้หนึ่งผมขออีกตัวนึง หมูอุดอุดหมูอุดอุดไปที่นี่ โอเคได้สองตัวพอดีเลย อ่าทุกคน <laughs> โอ้ไม่ต้องใช้แครอทครับผมไม่ต้องใช้แครอทอ่ะเฮ้ยแบบว่า อยู่ที่หัวครับเฮ้ยมันหลุดป่ะ นั่นไงหลุดตัวนึง อึ๊บ หมูหมูอุดอุด เฮ้ย อันนี้ไม่หลุดนะ โอเค ต้องค่อยๆดึงนะทุกคนเดี๋ยวมันจะหลุดนะ
这次我真的睡着了。
ค่อยๆลากมันมา ผมก็ทำฟาร์มหมูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน <sighs> กว่าจะทำได้เสียเวลาเป็นนานพอสมควร ฟาร์มแกะ คือฟาร์มแกะเนี่ยคือแกะมันหายากหาง่ายมากนะเฮ้ยโตแล้วว่ะ โตแล้วว่ะ โอ้โหเสร็จทุกคนเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมว่าผมจะไปบ้านนะผมไปหาบ้านคนนะ เพราะว่าเราต้องไปเอาแครอทที่บ้านคนโอเค บล็อกรั้ว โอเค อยู่คนเดียว กับสัตว์ เราก็ไม่ต้องทำอะไรอลังการงานซับล่าล่าล่างขนาดนั้น ทำแค่ประมาณนี้พอ ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนพวกส่วนแครอทดีไหม เอาไว้ตรงเป็นส่วนแครอทแล้วกัน ส่วนของส่วนข้าวผมก็เอาประมาณนี้พอนะทุกคนจะไม่เอาอลังการงานสร้างนะ ไป ชิวๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะเจออะไรอีกไหม ผมไม่สนใจอะไรละตอนเนี้ยเราจะไปหาต้นไม้แล้วกัน ขยายสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ส่งสัตว์ หาต้นไม้ทำรั้ว หมูผมยังไม่ต้องการ ตอนนี้จอนต้องการต้นไม้ก่อน
这次我真的睡着了。
เห็นไหม เห็นแอปเปิลไหมเอ่ย นี่ครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปขุดต้นไม้อีกนะ ต้นไม้ต่อนะทุกคน เอาเป็นต้นนี้แล้วกัน ถามว่าเราขุดแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะปลูกไหมเดี๋ยวผมจะปลูกนะผม เป็นไงทุกคน โอเคทุกคนนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่ในไบโอมป่านะทุกคน คือแบบว่า อยากจะบอกว่า อย่างแหลมอะครับจะขุดให้หมดเลย ทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอแน่เดี๋ยวเจอขุดแน่ ไบโอมป่านี่เราสามารถขุด คือแบบว่าต้นไม้เท่าไหร่ก็ได้นะทุกคนเพราะว่าต้นไม้มันจะเยอะมากนะ คนนะผมไบโอมป่านี่คือแบบเราจะขุดยังไงก็ได้นะคือแบบตามใจผมเลย ผมจะขุดยังไงก็คือตามใจผมอะครับ มันก็แล้วแต่ผมอะครับโอ้โห โคตรโชคดีอะไรเบอร์นี้ เนี่ยครับผมคือป่ามันจะเยอะมากนะในไบโอมป่าเนี่ย เดี๋ยวผมขุดเสร็จเดี๋ยวเราก็ กลับบ้านกันเลยนะทุกคนถ้าเกิดผมขุดเสร็จแล้วนะ ไปเดี๋ยวตัดตอนกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับผม Let's go โอ้ยเซเซเมา ตกอีกหนึ่งทีไปครับ ทุกคนนะผมตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน กับการที่เราไปขุดไม้มานะนี่ไม้ที่ผมขุดมาได้นะทุกคน ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะครับเป็น พวกอุปกรณ์นะผม นะ ผมขออนุญาตครับเป็นรั้วก็แล้วกันนะครับผมแต่เราจะมาทำเป็นรั้วกัน รวยละละทุกคนเอ๋ย บล็อกรั้วเราตอนนี้เราจะมาทำรั้วกันแบบชิวๆอะครับโอ้โหไม้แบบเหลือเหล่เฮ้ย ไม้แบบเหลือเหล่ทุกคน โอเค โอเค ปีนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ไลค์ subscribe กระดิ่งมาครับโอ้โหจบ อี พี นี้สักทีหนึ่ง <laughs>